นี่ตีเปอร์เซ็นต์เดียวเองนะเนี่ย กูไม่เคยอัดปลาคันทิ่มลงนี้เลยเนี่ย
น้ำบอลน้ำบอลน้ำบอล น้ำบอลอยู่ไหนวะ
จับมันอัดปลาลำบากไงก็ไม่รู้อ่ะ
ไม่ยืนล่ะ คันไม่ดีอ่ะ
ปลายาง ปลายางระเบ็ดแปดตัว ออกออกออก เฮ้ยแม่งมาใกล้แล้ว
นู่นน่ะมันนู่นน่ะเนอะประตูน้ำบาง
ระวังหินนะครับหินนะครับ
บางประตูน้ำแล้ว ออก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 
ผมถ่ายคลิปอยู่แล้วบัง
ต้องไปถ่ายตรงนู้นแบบมุมนู้นนะแล้วมองนี่ มองมุมกว้างอ่ะ มุมกว้างอ่ะมุมกว้าง บังสู้สู้ ตอนเนี้ยบังสู้สู้
บังอัดใต้น้ำอย่างเดียว
เฮ้ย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 
แม่งมีตอไอ้เหี้ย
แรงมันจะบอกใครเลย
เฮ้ยเสร็จแล้วเสร็จแล้วโอ้ยขาว
เสร็จแล้ว
เหี้ยมีตอนี่หว่า
ไม่มีแล้ว
ไม่มี
เมื่อกี้ตรงนั้นมีผมติดอยู่เมื่อกี้
มี ต่อตรงนั้นไง ไปก๊อกมัน ชิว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 
ตัวขาวแล้วล่ะ
แล้วต่อถ้าเป็นผมมันลงมาช้อนในน้ำแล้วนะ
เอาแหปะล่ะ
ใหญ่ด้วยนะ
เอาแหปะล่ะ นี่ลงทุนเขาบังคนเดียวเลยเนี่ย
นี่อ่านแบบเหมือนเซียนเลยเนี่ยแบบเหมือนรู้เลยอ่ะ
อย่าให้โดดได้เชียว เห็นแล้ว
เย็ด
ไม่หลุดวะ
แม่งตัวนิดเดียวเองอ่ะ อ้าว ขอบคุณครับ เย็ดแม่คุ้มว่ะ
เอาชูหน่อยชูหน่อย หืม